Camry Journey วันนี้เรามาข้างถนนอีกแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนที่จะข้ามไปสะพานกรุงธนนะครับทุกคนครับนี่ครับ เราก็มาจอดรถข้างถนนตรงนี้นะครับผมและแน่นอนครับ เรามากันที่ราดหน้าร้านอาหลิวนะครับนะครับ นี่ครับร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมใครจะมาตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเรียนเชิญนะครับทุกคนครับนี่ร้านเขาติดแอร์นะครับ ครั้งที่แล้วที่เรามานี่ร้านยังไม่ติดแอร์เลยนะครับทุกคนคือร้านเนี้ยทีเด็ดมันอยู่ที่ความแปลกใหม่นะมันคือราดหน้าทอดกรอบครับทุกคนนะครับเป็นเขาจะเอาเส้นใหญ่ไปทอดกรอบนะทุกคนแต่จริงๆแล้วร้านเนี้ยสำหรับผมเองนะทีเด็ดมันอยู่ที่ผัดซีอิ๊วครับทุกคนนะครับเนี่ยครับแล้วก็เขามีเมนูนี่ครับเมนูต่างๆมากมายนะครับผมนะเสร็จแล้วเราก็เอาใบเนี่ยครับใบออเดอร์นะครับมาติ๊กนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนครับมีราดหน้าผัดซีอิ๊วแล้วก็มีอาหารจานเดียวด้วยนะครับผมทุกคนครับลองเปิดเมนูดูครับว่าแล้วเราก็สั่งชาดำเย็นกันก่อนเลยนะครับทุกคนรสไม่หวานนะครับทุกคนครับได้เลยนะลูกชิ้นหมูอันนี้ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมนะแต่ก็แต่ก็กินได้กินได้แต่ก็ไม่น่าสั่งอะเออนะครับนะนะ <chuckles> เออประมาณนี้นะครับดูหน้าตาดีนะครับแต่ไม่ค่อยน่าสั่งเท่าไรอะแต่ว่าตรงนี้ครับนี่ราดหน้าราดหน้านี้ผมสั่งเป็นเส้นใหญ่ด้วยด้วยความที่คิดว่าเฮ้ยมันจะกระทะไหม้หรือเปล่าก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นกระทะไหม้มากมายนะครับจริงๆผมเน้นผัดซีอิ๊วเลยร้านนี้ต้องผัดซีอิ๊วจริงๆนะครับทุกคนครับอ่ะแต่หมูถ้าใครอยากลองชิมเฮ้ยหมูเขาชิ้นโตแล้วหมูเขานุ่มมากทุกคนผมชอบหมูนะหมูในราดหน้าเนี่ยอื้อฮือแบบสุดยอดเลยเจ๋งมากๆนะครับทุกคนครับนี่ดูซูมให้ดูหมูชัดๆครับหมูในแต่ละจานนี่บอกเลยว่าคำโตมากทุกคนนะครับแต่เนี่ยครับที่เด็ดของผมคือผัดซีอิ๊วเลยผัดซีอิ๊วเขากระทะไหม้มากๆครับทุกคนครับบอกเลยว่ากระทะไหม้มากถูกใจมากๆคือกินแค่กินเปล่าๆแบบไม่ต้องปรุงนะเฮ้ยมันอร่อยมากมันหอมกระทะไหม้มากทุกอนูเลยเขาผัดแบบว่าแบบอื้อฮือเนี่ยนะครับทั้งเส้นใหญ่และหมูทั้งผักนะครับผมจะเป็นแบบว่ากระทะไหม้เลยถ้าใครชอบกระทะไหม้นะเนี่ยมันมันใช่เลยทุกคนครับอืมเนี่ยเราซัดก่อนเลยนะนะครับ <chuckles> แอบแอบกินของคนอื่นนะครับทุกคนครับเพราะชอบ